หรือบัด
ได้ไหมตู้ ได้หลายบ่
ยอมไว้ขาอ่อนขึ้นมา
เป็นไปช่าง
อยู่เครื่องกระสอบ
คือขาคงตรงๆขึ้นมา
ขึ้นมาได้ไดเดี๋ยวนี้
เป็นจังได
หัวแน่ แล้วก็ลงไปแล้วเนาะ ลุงจ้อยกับไอ้คูณว่า ลุงคูณเป็น ไอ้คูณเป็นคนจับ ลุงจ้อยเป็นคนถอก ถอกเรียบร้อย กำลังว่าสิย่อกระสอบขึ้น ย่อขึ้นมีแต่กระสอบ
โอ้ย สอบลูกบ่
ก้นลูก
โอ้ย คือมาตรวจสอบกับ ย่างขึ้นมาตะหยอดตะหยอดขึ้นมา บ่มีปลา มีไม่ตุ้ยให้
จอบตัวนี้มาไป
เอามันก็
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่ง
บ่ได้คิดว่ามันนั่น
เอาหัวเราะ
อู้ดู
ดูไปเบิด
ย่านมันสิจักไปกี่นี่ก็ได้
ตัวน้อยเนาะ
เออ
ดูก้นนี่ว่าอุ้มขึ้นมา เด้อ
มาให้เขาได้มา มามอนิเตอร์ใหญ่บ่
ไปกินเนาะ
โอ้ นี่เด้อ อันนี้นี่ โถ่ เอ๊บ ไอ้บัดนี้
เคยอยู่บ้านนะ
ไปแต่โคบไปบาดนี้
อันไม่เฮ้ย
เออ เอาช่วยอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โซ่เต็มกระซ้ำ
เอ้า เต้นไปบ่เล่า
พี่น้อง ปลา ปลา ขุดหาเก็บเอาน้ำเดินบาดนี้ เก็บอันว่าน้ำ อันน้ำไปยังบ่พอ ยังมาเก็บน้ำเดินอีกอยู่
เอ้า ปลาคอน้อย ปึ๊บ โอ้ย หล่นออกมาเลย อู้ ปลาขาว มา แล่นลงไปนำบ่ทันเขาบ่ปะเตะ โอ้ย จะแม่นไวเนาะ พี่น้องเอ้ย มัวแต่ดึงซ้ายดึงขวากับน้องวินเพิ่น เพิ่นอยากลงมานำ ว่าสิพากันลงไปยามปลาพี่น้องเอ้ย พอดีลุงข้างหน้าเพิ่นลงไปยามก่อนเลย ถ้าลัดเราอยู่เทิงพี่แหละ ได้บ่รอบนี้เนาะ ป้า น้ำมาหลายหลายพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีป้าลุง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายเนาะ มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง ไปรับน้องเชอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราต้องออกไวเพื่อช้าเพื่อหยัง <laughs> พอเตอร์ลงไปนำกับบ่ทัน เรายามก่อนเลย น้ำลายซ้ำ ใส่กระสอบขึ้นมาละ ได้อยู่บ่ โอ้ เนาะ ไปไป ชาถามมาเบิ่ง แล่นลงไปแล้วก็บ่ทัน ว่าอยากเบิ่งตอนเพิ่นยาม ดึงหน้าดึงหลังกับหมอวินแล้ววิน เห็นบ่วิน พลอยมันนะขึ้นมาแหละ มาเฝ้าหม้อต้มปลาดีกว่านะ ลุงจอยยังต้มปลาบ่แล้วอยู่ พี่ใบมะ เออ เดี๋ยวบอกปาเตอร์เอาผักขะแยงมาใส่ต้มปลาคอ โอ้ย เดือดแล้ว ส้มหัวไข่แล้วใส่ได้ปะ วิน มาเบิ่งไหมวิน ปาเตอร์ ปาเตอร์
กระซ้ำเลยวิน
มาเบิ่งดู เราเอากระซ้ำบ่ โอ้ย ตากฝนมาน่ะปวดหัวเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ หนักแท้นี่
นี่บิดเหงื่อดิ
ขี้เหงื่อแล้วรอบนี้เนาะ ปลาลงแต่รอบก่อนพู้นพี่น้องเอ้ย รอบนี้บ่ค่อยมีปานใด มีพอต้มพอแกงเด็กน้อย นี่น้ำนี่นะ ใส่กระซามนะ หากระซาม ตุ้ยจะสั่งสอนไผน่ะ สั่งสอนหลานแล้วบ่ ปลาค่อน้อย ปึ๊บ โอ้ย หล่นออกมาเลย อู้ ปลาขาว หยิบมา แล่นลงไปนำบ่ทันเขาบ่ปะเตอะ <laughs> เอานี่เฮ้ย เก็บใส่นี่เฮ้ย เก็บอันนี้ปลาขาวนี่ใส่นี่ ไปขึ้นไปปิ้ง
ขึ้นมาเทก็มีแต่ขี้เหงื่อเนาะ
เออ เนาะ รอบนี้บ่ปานใด
ยังหอยบ่
มีแต่ปลาตัวน้อย ปลาค่อน้อย ว่าสีนั่นแหละ
ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย
ปลาซิวเชิงตัวใหญ่แท้นี่
มันอยากเบิดแต่ปลาซิวบ่ได้
ปลาซิวเนี่ย ได้เอาอยู่บ่ผักกะแยงน่ะเฮ้ย
ดีนะบ่ได้ไปก็บ่อยากคร้านเลือกดอก
เออ แม่ตุ้ยคร้านเลือกล่ะ
คร้านเลือกเลยติ มันหลาย
ปิ้ง ปิ้ง
กะปูกะตัวใหญ่นะ
มันตรงดุ้งเลยฮะ นี่ได้ไหม
มีแต่ปลาค่อน้อย ขี้มาบัด อยากเบิดเลย ปลานี่ก็บ่ค่อยถืกปานใด ปลา
ลุงจ่อยนะเมือเอาข้าวมากินต้มปลาบ่
เอามือเอาติบข้าวได้
เพราะว่า
ต้มปลา
ข้าวแม่ตุ้ยแล้วนึ่งโดนแล้วมันแข็ง มันกินนี่มันแข็ง
นะกะปู
ปลาขาวมน
ไปใส่ปลาแดก
เย็ดเจ้า
ปลาเราเอามาไปก่อนนี่บ่ นี่บ่ ยามมื้อนี้บ่
เออ ก็นั่นแหละ แต่ว่ายังบ่ได้เลือกโดด เอามาไป
มันปั่นกันอยู่ตัว
ยังทันได้ปั่นกัน พอดีได้ปิ้งกินอยู่นี่เบิดเลย
พากันเฮ็ดกินอยู่นี่เลยติ
ปูใส่รถ เออ ใส่รถ เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปปิ้งให้เทิง
รอบสุดท้ายก็พากันเฮ็ดกินอยู่นี่
โย่ ลูกเมียแล้วได้จ้ะ
บุ้งก็เล่นกับ
ตายแล้วบ่เฮ้ยนี่
หาหม่องก็เล่นไว้นำ
ตาย แต่มันเฒ่าเลยเนาะ มันบ่ช่วงสิมันออกเนาะ ดำ หม้อต้มปลาสิบกแล้วหั่น ใส่รถผักกะแยงจ้ะ
ฮึบ เอาไปได้ไหม
พี่โตสิพากันไปกินอยู่ไส เฮ้ย เทิงพุ่นบ่ ขึ้นเทิงพุ่นติ
เตียงแหน่
โต๊ะนะ ยืนกินได้เหรอ โต๊ะก็สิเป็นอันเตียง ขึ้นเทิงพุ่นสิเป็นหยัง มันเปียกบ่ล่ะ ก็นั่งเปียกบ่ล่ะ
บ่ได้อยากนั่งเปียก
เชอะอยู่ทางดุม บ่เอาถ้วยมาตักเนาะ มันเลยออกมาพี้เลย อ่ะ อ่ะ จุบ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  เสียงโต่งเราอ้ออยู่เนาะ ขึ้นไปปิ้งอันนี้ ปิ้งอยู่เทิง กะปูเนี่ยเก็บ
โดย โดย โดย
ขอโทษได้ไหม
นี่ มัดไว้
ขอโทษ
หนีบไว้
ดื้อเลย ตู้ยักษ์มัดไว้เลย
ขอโทษ เออ
แม่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอโทษแม่ บอกพ่อบุญแม่
ดื้อ
ให้พ่อป่าเลยจ้ะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย คนดื้อ
ฮะ
บุญ เออ เพิ่นสิบอกพ่อบุญเพิ่น
บ่ได้สนใจพ่อไผก็ซ่าง
เพิ่นสิบอกพ่อบุญเพิ่น พ่อบุญมามื้อแลงเด้อ จั่งให้ลาวมาแก้เด้อ
แก้บ่ได้บาดนี้ ไห้บาดนี้
ลาวบ่ปันปลาให้ดอก ตู้ยักษ์ให้แล้วมัดในวินไว้ ปันปลากันบ่ลงโตว่า
เที่ยวเพิ่นก็ทำบาป
อีดีเลย
เพิ่นว่าหวาน คุยกัน
ฝนก็ซาๆแล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นลงมาอีกบ่หั่น มีแต่เผลอตลอด เอ้ย อิน เพิ่นบ่ลงนะ เพิ่นใส่ตัวลงมาอิน ให้วิน วิน โอ้ บอกตู้ยักษ์แน่ เลย บอกได้เลยไหม
อันนั้นอยากเมือ
หันมา หันมา
หันเด้อ ได้จักเอาไหม
สบายดี สบายดีก่อน ไปป้าลุงดู จ้า มาพี้ มาพี้ มาไปมา
ยามไม่เมือบัดเดียว คุณน่ะ
แน่กว่ารอลิ้นใส่นะ เยาะเย้ย เยาะเย้ย
เบิ่ง
เลย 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 ได้ไหม
อาบน้ำไปบ่
มึงเนี่ยกู
ไปอาบน้ำปะ
แล้วผูกไว้แล้วเจ้าออกได้แล้วบ่ ใส่แขน ไม่ไปอาบน้ำแล้วนะ โอ้ มึงในลาน
นางมันรอเขามาเที่ยวบ่มื้อ
เออ เอาเก็บไว้อยู่ ว่าสิหาผ้าแขน
นางใช่ ใช่ของมึงน่ะ
แม่ตุ้ยถามอยู่ แม่ตุ้ยว่าเหี้ยบ่
มา
บ่เจ็บดอกนี่กว่า
มาโลด
บ่เจ็บดอก
บ่เจ็บบ่ มา มัดขาไว้เลยบัดนี้
แม่เป็นปะ
บ่อยู่เลยบัดนี้
โอ้ย ตีนถืก ตีนถืกไปลูก
มึง
อ่ะ โป้แท้แม่ไปแก้โป้ไป เออ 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 มัดสิ้นละ เออ เจ็บเชียวบอกแล้วไป เจ็บนี่ ปั่นปลากันบ่ลงโตให้กันนะวินกับตู้ยังอะ แก้วไป นั่งลงเจ็บเจ้า แดดออกในกลัวเนาะ ตกย่อยอยู่นี่ โอ้ย หาอินลงไปเด้อบาดนี่ กินข้าวอิ่มแล้วเนาะวิน ข้าวปิ้งปลาปิ้งปู ต้มปลาส้ม ผักกะแยง เก่งแท้เด้
ต้มมันปลาค่อของเขาอะ
นอนน้องมา น้องมา มีดเด้อตุ้ย อ๋อ เจ็บบ่ สมมาแน่ สมมาแน่ มึงหาเล็บนะ มึงหาเล็บนะ คืองามแท้เล็บนะ ผู้ชายเพิ่นก็บ่ทาเล็บ มันก็เป็นกะเทย
นี่
ไผทาให้
นี่
ไผทาให้
นี่
ไผทาให้
นี่
สวยงาม พ่อบุญมาอ้างแล้วเด้อ มื้อแลงบ่พ่อบุญมานะ บ่ มื้อแลงบ่พ่อบุญมานะบ่ ฮะ พ่อป๋ามานะ พา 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 พ่อป๋ามานะ ยืมรถวินนี่เด้อ สิไปส่งเชอเด้อ
เชอไปโรงเรียนเด้อ
เชอไปโรงเรียนยืมนี่เด้อ เฮ้อ ตายแล้ว บัดนี้หลานมาให้ยืม เฮ้อ
เลยสิล่ะเลย
มานะแม่
จอดไว้พุ่นเด้อ ต้องเอาลงมาว่ะ
โอ้ย มันเปื้อนกับมันทางลม ลม ลงมากะจะได้เพิ่นมีโฟ เพิ่นก็บืนได้อยู่ดอก
<laughs>
หมุนมันแบบว่าได้บืนขี้ตมได้เด้ นั่นคือรถลุงน่ะบ่กล้าลงมาดอก
โทรบอกอันโทรนี่เด้อว่าป้าเฮือนป้า
มีแต่ไอ้วินน่ะ ขี่ซาเล้งไปจอดไว้เฮือนป้า ให้ซาเล้งกันเอาบุญขี่มาบาดนี้ วินขี่หลังตู้ยักษ์ไปแล้ววินเอ้ย ปลามาค่ะ ไปดินี่ ผู้อ้ายอินแล่นลงนำหลังลุงจอย ลุงจอยไปยาม บ่บอก โอ้ย มา อันปลา ปลานี้ โอ้ ห้องพวกอยู่ผู้ ได้หลายบ่ บึ้ง เอาไปบ่ได้บัดนี้ บ่มีไผเฝ้าละ วินเอ้ย มาเฝ้าพี่หาม สิลงไปหาปลานำลุงจอย บ่าย 2 แล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิออกไปแล้วบัดนี้ ให้อาอินขึ้นมาอีกรอบนี้จังสิไปรับหลาน อยู่โรงเรียนบ่าย 2 ครึ่งเลยเด้นี่เนาะ มีเวลาให้ออกไปฮอดพุ้นครึ่งชั่วโมง เชะ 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 เออ แม่ตุ้ยจะว่าเอาปลาดุกไว้ให้พ่อแขกเขามาปิ้งไอ้ตุ้ย ตัวหนึ่งนะ สามตัวบ่ มื้ออื่นแน่เราจะได้กินปลาตอนนั้นเนาะพ่อแขกเนาะ รอรัดอยู่พี้แหละ พามาเด้อ อิ่มแล้วบ่ ติบข้าวติบน้ำนี่ ปัดลุงจ่อยเอามา โอ้ย ติบข้าวจนเปียก ข้าวจนเบิดติบ เบิดหม้อหนึ่ง
แบกคนมาขาย
อ้าย บ่ ดูว่าแบกปลาค่อใหญ่นะ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ย่านแล้วบ่ บัดอ้ายสอนบัดบ่ย่านแล้ว
เดี๋ยวเอิ้นแม่เด้
เอิ้นแม่ดู แม่อินขึ้นมาเลย แม่อินขึ้นมาเลยลูก
เอิ้นนะ
แม่ เฮ้ย แม่อินเนี่ย โอ้ อยู่พู้นน่ะ ยังหาบขึ้นมาอยู่วินเอ้ย ซำสิเอาปลานะ เฮ้ย เฒ่าเอ้ย พลิกปิ้งปลาอยู่ไว้ ถามแม่ไว้ เกิบโตยังใช้ได้อยู่เลยวิน แม่นลุงจ่อยไป แม่นลุงจ่อยจุไฟแล้วจักอันนี้ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ ไปเอารองเท้าบูท
เอาอย่าขี้ตม เอา นอน นอน เอา
ย่าน ตั้งเลย
ย่างไผเห็น ปิ้งอยู่รถ
ปานปลาแห้งเนาะวิน เอ้ย ขึ้นมานำตุ้ยพู้น เป็นน้อยนี่ เอ้ย ชวนไปรับน้องเชอ ไปรับเอ้ยเชอว่า ไป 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 เพิ่นอยากไปนำ เด้อ ขึ้นมาเด้อ น้ำมากเลย ซัดไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นมาหลายหลาย
เบิด เบิด
ได้ไหมตู้ ได้หลายบ่
เอาไว้ขาอ่อนขึ้นมา
เป็นไปช่าง
อยู่เครื่องกระสอบ
คือขาคงตรงๆ ขึ้นมา
ขึ้นมาได้ได
เป็นได้ไร
แล้วก็ลงไปแล้วเนาะ ลุงจ่อยกับไอ้คูณว่า ลุงคูณเป็น ไอ้คูณเป็นคนจับ ลุงจ่อยเป็นคนถอก ถอกเรียบร้อย กำลังว่าสิย่อกระสอบขึ้น ย่อขึ้นมีแต่กระสอบ
โอ้ย สอบลูกบ่
ก้นลูก
โอ้ย คือมาตรวจสอบกับ
นายกกระถางอันนี้ กระถางใหญ่นี่
ตาย หึงเลยเนาะ
ปลาซิวช่วยควักๆ มาคอแขนนี่เนาะ ลุงจ่อย
บาดมันไปแล้วเว้าไปเลย
อันเก่าหั้นแล้ว
อ่ะ มันหลายรอบแหละ
ขาดได้
กระสอบก้นลุตุ้ยไปเบิดเลย ตาย เหตุการณ์
ปลาซิวเด้ เขาพากันช่วยอยู่ ปลาคอปลาแค่อยู่วะ เช้านี้
โอ้ย ตู้เอ้ย แล้วมันกินปลาคออิ่มแล้วมันไปบัดนี้
ไปเลยลุงจ่อย วัดง่องไปเลยลุงจ่อย
แม่นจมน้ำแล้วจ้า แม่นงมหาปลาแล้วจ้า
แท้อันนี้วะ
มันสิได้ปั่นคักแน่ดิ
เออ
เอาว่าลุงจ่อยว่าขึ้นมารอบนี้นะแม่นยาเพิ่นว่าได
หลายซ้ำติ
ไล่อยู่กระสอบอันนี้ อันกระถางอันนี้เว้าอีหลีน้อยคุณเนาะ
เพราะว่ามันโดนเด้ปะเตอเนาะ เฮาก็ลงไป บ่ได้ยามโดนนะ
น้ำมันเริ่มสิเบิด น้ำ สิโยกแนมได้เด้ ทำผลมันนั่นแหละ กระสอบขาวตัวของ
กระสอบตัวได้เฮ้ยน่ะ
กระสอบขาวอันกระสอบ
กระสอบเขียว
กระสอบเขียวอีเนี่ย
กระสอบเขียว
ลุลง บ่มีหยังจักนี้แล้วนะ ขึ้นมาน่ะ โอ้ย ตาย เบิดเลยสอบหนึ่งนะ
ยิบแยงไว้ด้วย
ใช้สอบขาวนะ
ซ้ำปล่อย ซ้ำปล่อยมันไป ให้มันนั่นวะ
คุณอาไปเอาสอบ
เมียไอ้วินน่ะเตอะ
นี่ตัวนี้กะ เออ ที่นี่มันเป็นสอบยืดนี่
เออ
สอบยืดสีเขียวนะ
ไปละเลยติ
อ่ะละ มัดออกเลยลุงจ่อยกะ
ประมาณนี้ใส่คนประมาณนี้
เออ
ปลากินนี่นะ
บ่ได้ลงน้ำรอบเดียว
เหลือปลาสามโต
ใส่ถุงเสื้อมาบ่ล่ะ
เอาติดกระสอบขึ้นมา
เออ
ถอกได้แล้ว
เออ
เขานี่เป็นคนจับได้เนาะ
ใช่ว่าเนาะ
ลุงจ้อยกำลังสิมัด หมอนี่ก็ย่อกระสอบขึ้นเลย ว้าว
ไปบ่เลยติ
เบิดเลย
ตาย สองคนเราทำใจบ่ได้ เราบ่ขึ้นมาเลยน่ะ
บ่ได้ บ่ขึ้นเลย ไปหาต่อเราอะ
เออ
หาเลยทางลุ่มผัว
ตายเนาะ
คักแน่นี่โดได้ ปลาช่วยปลาซิว รุ่นมื้อนั่นแหละ
เนาะ
เห็นปลาซิวหลายนี่นะ ปลาค่อต้องที่นี่
ปลาค่อลุงจ้อยว่าเห็นตัวนึงอยู่ตัวใหญ่นั่น
ค่อใหญ่เห็นตัวนึงเหรอ
มันก็สิมีคือเก่า
เนาะ เออ
เออ มีไปเหิงเนาะ
มันก็เหิงเติบ
มันเหิงเติบ เฮากินข้าวเหิงเติบได้ ตาย
ตายนี่ว่า แต่ว่าเฮ็ด แต่กูเว้าเลยก็บัดง่องไป มุดลงน้ำเลยจักจ้อย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปหามุดน้ำปลาแล้ว หาปลาค่อตัวนั้นแล้ว เออ เนาะ พี่น้องเอ้ย
กำลังอันลุงมา
เหตุการณ์บ่คาดคิดเพิ่น
โอ้ย บ่ได้เมือดอก เพิ่นว่าตะกี้ว่า
กระสอบเพ
ปลาลายบ่เมือแล้วว่ะ
เดี๋ยวมาบ่เมือแล้ววันนี้เนาะ
เออ บ่เมือดอก ตะกี้ว่าสิเมือแล้วว่ะ ขวดใส่รถย่อกระสอบเปล่าขึ้นมาโลด บัดง่องเลยไผกะ
เนาะ เนาะ
คือเอาแท้ไปเถอะเนาะ
โอ้ ดีเลย
คือเอาแท้ไปได้หายจมขึ้นมา
ลูกก้นเลยในตู้มันยังคือปากมันนี่เลย อัน
ทะลุได้แล้วเนาะเต้
เขาลงหูหน่อยได้มาคือเนาะ
มันสิงงได้ปลาแล้ว ปล่อยไปอย่างเดียวเลยเด้
ปล่อยเนาะ มันได้
ไม่ บ่ได้มาพูอยู่คัน
เออ
คันมันอัน
เออ วินเลย
น้ำติดเดือ
เอากระสอบใหม่ๆเด้อบาดนี้ เอาใหม่ๆ เอาใหม่ๆ
เฒ่าแบกกระสอบนี่ก็บ่ได้สังเกตเบิ่งหยังนะ
เออ มีแต่ยังชุบอย่างเดียวติ ตายแล้วป้าลุงเอ้ย บ่ได้ซ้ำนะ ย่างตามหลังก็ก้อยๆ ขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ทำใจแล้ว
เออ
เดี๋ยวเธอเบิ่งแล้ว
เป็นได้ไดติ เออนะ ดีนะยังติดถุงเสื้อเรามาสามตัวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ว่าบ่ขาว ใช่ ว่าอะไร แม่ต้องขึ้นสอนห้อยแพงแล้วว่า
มาแล้ว ตามหลังกันคอตกมาแล้ว ใช่ล่ะ คือขึ้นมาไอ้โต เอาจัง เออ
ปลาค่อใหญ่เฮ้ย เราแบบได้หลายปานไปว่ะ ทางนี้ก็ต้มส้มเนาะลุงว่ะ ต้มส้มนี่กว่า
หลายเติบแล้วกินนี่
โอ้ย ไปวัดสามวัดสี่ ปล่อยปลาไป เออ พิลึกอีหลีเนาะ เออย่างขึ้นมาตะหยอดตะหยอดขึ้นมา บ่มีปลา มีไม่ตุ้ยให้ เออ
จอบตัวนี้บ่เอาไป
เอ้า มันก็
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่ง
บ่ได้คิดว่ามันนั่นวะ
ย่อกระสอบเปล่าขึ้นมา
ปลาลิ้นคนนะติ
มันจะกลในกันเบิ่งอีกแล้ว
สาดเนาะ
วิชาหายตัววะ
โอ้ เนาะ วิน
เมื่อยยังน่ะ
เมื่อแล้ว รับลูกแล้ว ไปรับเลยบ่ ทางอันนี้ได้บ่เฮ้ย บ่เปลี่ยนชุดเลยเนาะ บ่เปลี่ยนชุดเลย ปันลุงจ้อย ปัน ปัน
ปันกันงัวขังไว้
เออ ถอก ถอกอยู่หั่นลุงจ้อย ถอกอยู่หั่นปะเตอะ
ถอกกันใช้
<laughs> ถอกใส่กระสอบอีกแล้ว ถอกใส่กระสอบอีกแล้ว เออ ถอกใส่กระสอบแล้วก็มาเทใส่กระซาม
โอ้ ไปล้างใช่
นั่นน่ะ
โอ้
เอ้า อันมันเป็นปลาใหญ่อยู่แม่นบ่ แน่ มาปันปลาเก่ากันบัดนี้ ปลาใหม่ปล่อยไปละ เปื้อนเยอะเลย
โอเค ลงนั่งเนาะ ครับทางนี้
ปลาเด้ หลาย หลายกว่าเก่า
น่ะ ปลาเค็งเต้นอะไร บัดตอนนั้นว่าลายบัดไปเนาะ ปลากันเนาะ ปลาดูดไปพี่น้องเอ้ย กระสอบขาด
กำลังสิท่วงอยู่ โอ้ย ปลาค่อต้มแซ่บแน่ตัวนี้ว่ะ
แล้วว่าไม่ใช่แล้วก็ได้ไป
เอ้ย เบิ่งดูด เบิ่งมาคูดห่วงอะ เอ้า หัวเราะ
อู้ดู
ดูไปเบิด
ย่านมันซีบจักไปกี่นี่ก็ได้
ตัวน้อยเนาะ
เออ
ตัวนี้ว่าอุ้มขึ้นมา เด้อ
มาเฮ้ย มาเฮ้ย มา มามอนิเตอร์ใหญ่บอล
เฮ้ย กระซับ มา ตัวใหญ่ใช่
เอาอันนี้ก็มีเด้อเฮ้ย
จะเปลี่ยนไหม
มันหนูมินข้าวว่าเตอร์ใส่ชุดนี้ไป มาแต่อาบน้ำมาเดียว เอาไม่ เอาไม่ รอบหน้าลงอีก น่ะ น้ำมาหลายบ่หลาย ใส่เฮ็ดกับเคียงเน่านั่นก็ได้ เคียงละแห้งฮัก
คือแน่บ่แดงอีกเนาะ
จักเป็นหยังอุปกรณ์ส่วนตัวแล้ว เถียงน้อยนะ จนบ่มีบ่อนคนสิอยู่อะ แม่ได้หาเก็บแม่
ฝนตกนั่งตากฝนเยอะดิ
เอาไว้ให้อุปกรณ์อยู่อะ
อ่ะ แล้ว ไปชี้รถหยวกไว้กินเนาะ
โอ้ นี่เนาะ อันนี้นี่ โถ่ เฮ้ย ไปบัดนี้
เคยอยู่บ้านนะ
ไปแต่โคบไปบาดนี้
อันไม่เฮ้ย
เออ โอ้ ช่วยอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โตเต็มกระซ้ำ
เอ้า เต้นไปบ่แล้ว
พี่น้อง ปลา ปลา ขุนหาเก็บของน้ำเดินบาดนี้ เก็บอันว่าน้ำ อันน้ำไปยังบ่พอ ยังมาเก็บน้ำเดินอีกอยู่
เอ้า ไปแล้วเฮ้ย
เก็บปลาค่อช่ำติ
ปุ๋ยกระชามหนึ่ง เกือบเต็ม
เลย ชาติเนาะ เอ้ยตุ้ยไปเลยเตอ
ทาง 3 เมตรไปกินนี่
เออใช่แหละ
สาวน้องไปทานบ่รุดกินนี่นะ
กระเป๋าแบ่งเยอะ
บ่อะไรอยู่ทางนี้น่ะนี่น่ะ
เออเสียดายเลยเนาะ
เฮ้ย
ใช่ใช่
หาบอลใส่ได้ไหม
เอาของกันใส่กระชามมาแล้วของกัน
โอ้ย
กระทาง
เป็นเบิดเลย
กระทางนะคน
โอ้
ไม่ยังในกระถาง
ใส่หมอ
ปลา
เออลุงของเฮาใส่หันโลกของเฮา
โอ้ยขาดเก็บเลย
เก็บเก่าๆเรียบรับไปก็มา
เนี่ยปลาคำเก่าดิ
อ่านโดดไปโดดมา
พูดแล้วสิเบ่งให้ก็ได้ดอกมั้ย
อ่ะ
เอาข้าวเพลงนะติ
เอาบ่ปลาน้อยนี่กินนะตายเฮ้ย
ถิ่มเนี่ย
นะเนาะตายดิ
มันเหม็นนะ
หอยไก่ติล่ะไปเลยไก่บ่กินได้โอ้จับมาได้ตัวได้มันดินมันใช่อย่างหมูกูได้มีอย่าง
นี่น่ะยืนอยู่อย่างดีเนาะ
เออจะตัวปวดเนาะ
ใส่ถ้วยหน่อยด้วยค่ะ
ไปแล้วมาหารับลูกกัน
มาใหม่เด้อรอบแรก
โอ้จะเป็นตาบ่คันฝนมัน
ถึงชั่วโมงนึงต้องไปเอาอีกเนาะ
อืม
เฮ้ยแนวตักไหน
เฮ้ยอันนี้ไว้บอยน้ำมันถ้วย
ตัวนี้เอาถ้วยป้าเนาะ
ถ้วยถ้วยเด็กกันดิเฮ้ยเต้นเชียว
สิมาใหม่หรอกเดี๋ยวชวนหอมมา
เมื่ออยู่บ่ตู้
ชวนมาใหม่เด้
ไปกับเมื่อเปลี่ยนแล้วเราคุยไว้แล้วเออเดี๋ยว
อุ่นกินกันเลย
อุ่นยังเดียขนาดนี้เลยเลี้ยงกระแหง
เอาเฮ้ย
ของข่อยเส้นเลย
ไปกินดีนะมั้
มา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 มันบ่แห้งโอ้ยมันบ่แห้ง
ไปสอบก็ได้
แบ่งได้บัดนี้แบ่งพูดได้บัดนี้
ตักให้หมอพูดนะ
ส่งเฮาดูข่าวนี่
เออตัวเรื่องนั่น
บ่เก็บเวียลุงจ้อย
จักแล้วตัวเพิ่นอยากใส่ลายนะ
นักแล้ว
ตัวเพิ่นอยากใส่ลาย
เอากระสอบมาเลี้ยงกัน เออมันพูดอีนี่
เดี๋ยวได้เห็นไอ้ก็เป็นครูเราเรียนไม่ใช่ก้นเนี่ยมูด้วยเอาใครอยู่เฮา
โอ้เฮ็ดได้ดู
ก็ว่าให้เฮาตักไม่ใช่ของไฟของมันที่เหร
ยากอีเด็กกับเรื่องปั่นนี่เนาะ
ตลอด
เออ
เป็นไงมันยังดีโดฮะจักตัวไหนเว้ยเนาะไปใช่แล้วเฮาอีกปันเนี่ย
ว่าได้ได
โอ้ลุงเลยจะไหนกันแล้วนะ
ว่าได้ไดไปตีว่า
เออ
เออ กะแนวมันได้น่
ะ ไปหมดแล้ว
เอาโตนี้ดอกข่อย เอาโตที่มันเต้นออกนี่ดอก
เก็บใส่
เก็บปลามันว่าให้นาย
มันไล่เก็บเอา
มันไล่เก็บเอานี่อีกอันนี้
เอาเกลือพึกใส่เรียบร้อยนี่
ยังเต้นกว่าเก่า ยังเต้นกว่าเก่าเด้
ปลากินเลย
ได้เหยียบหัว
ข้างหลังเพิ่น
นี่น่
จกออกมา เพราะเข้าตัวใหญ่เด้น่ะ ทางหลังหั่นน่
ะ เฮาเชื่อมึงก็เฮา ตัวใดของเฮานั่นแม่นกระถางใหญ่เด้อของเฮาน่
ะ ทางใหญ่นี่วะ ตักตัวน้อย
เออ โอ้ย ปลาเข็งสิจวดใส่มือเพิ่น
โตเลยมันเต้นออกกะยาวเนาะ
เออ
ได้พูดหรือบ่ มันนี่งอกเมืออีกนะ
มื้อนั้นตู้ยังงอกเมือเลย แล้วบ่ได้พูดว่า แล้วงอกเมือเลย
หามาให้
ตื้มใส่ของเจ้าหั่น
อันนี้ได้ทำยังนี่
อันนั้นมันได้ดอกแล้วของรถ เออ
เอามากินกับเบิดเป็นเคยพูดอะ
เออ มื้อนั้นก็กินนำแม่ตุ้ยหลายๆ วะ
กันเด้อตัวน่ะปลาดุกน่ะ
อันนั้นอันตีนน่ะ
เขาบอกให้ปั่น ให้ปั่น
อะไร เฮ้ย
ตักยังกินอยู่
วินเข้าในเฮือนกำข้าวสาร
อ๋อ
เราก็คุยคือกันนั่นเราก็
คุยนำกัน
คุยแต่มาบ่เออ
ไป เดี๋ยวคันฝนบ่ตกจั่งพาน้องเชอมา คันฝนตกแล้วย่าแล้ว คันฝนตกแล้วย่าแล้ว อันนี้มันเริ่มวะไปแล้วหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ให้ตู้เลยแบ่งเอาได้บ่
พู้นทางหลังพู้น
คุยว่าถาม
ไผสิบ่คุยนะที่นี่น่ะบ่
ลูกมาเอง
ฮะ
แม่ง
ขาดเนาะ
นี่ตัวนี้ค่ะ นี่ ของข่อย ของข่อย
ของบ่ลงก็แม่นเพิ่น
นี่
เออ ลงบ่ทันก็แม่นเพิ่นสิดอก
มาแต่ลูกเพิ่น
มาแต่ลูก ไปกันเลย
มายังไง
ไปกันเลย
กล้าบ่ติ กล้าบ่ได้แล้ว
ได้มาเอาแล้วนะ
หาเก็บเลยนี่ก็
ได้ เก็บเอาไว้
เก็บเก็บ
เก็บเอา เก็บเอา
ไปเลย เก็บเอาไว้บัดนี้ ไม่กลัวญาติกันนะ
เอาไหม
บ่ เฮาเก็บใส่ไว้ในตู้ถังเลย
ไปซั่น บัดแล้วเมือพูดไผพูดมันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า แม่น้องเชอก็สิได้ไปฮับตาดำก่อน บัดนี้บ่าย 2 สิ 3 แล้วเด้นี่ ยังบ่ได้ออกจากบ้านอยู่ ฝนก็หยุดลงเม็ด ว่าให้แน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีปลาปอยๆ ยิ้มๆ น้อยๆ ไคแน่ ไคแน่ ไปซะ ล่ำลาพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้มายามตอนแลงอีก บัดนี้ไปรับหลานก่อนเด้อ ไป สบายดีป้าลุง